วันนี้ก็จะมารีวิวเกม Master Chef กันนะครับผม อ่า ก่อนอื่นก็ดูสัญลักษณ์ครับ Y จะเป็นปูนะครับ Scatter ก็จะเป็นรูปเชฟนะครับ ต้องได้สามสัญลักษณ์หรือมากกว่านะครับ อ่า สัญลักษณ์ตัวคูณพวกนี้ก็ตามนี้ครับ อ่า เมื่อได้สาม scatter ครับ ก็จะได้เข้าไปเลือก อ่า จานอาหารแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเลือกถูกกระดูกปลาเมื่อไหร่ครับ ก็หยุดทันทีนะครับ อ่า โดยการเลือกก็จะคูณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นครับสำหรับเกมนี้ อ่า เอาทุนมาที่ สามหมื่นสี่พัน นะครับ เดี๋ยวเราเริ่ม bet สัก ร้อยห้าสิบก่อนนะครับ เป้าของผมวันนี้ก็อยู่ที่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า ครั้งแรกได้มา หกร้อยหกสิบ ครับ Y ก็เป็นปูตัวนี้นะครับ แทนสัญลักษณ์อะไรก็ได้นะครับ โอเค ร้อยแปดสิบ ครับ คือได้กบ กบสวยครับ ก็ถือว่าภาพน่ารักนะครับ อ่า พวกสัตว์อะไรเงี้ย น่ารักดีครับ หมึกหมึกหรือเปล่า ได้หมึกปะ โอเค big win ครับ สองพันเอ็ด ทุนเรา สามหมื่นสี่ นะ scatter ตรงนี้ต้องได้สามสัญลักษณ์ขึ้นไปนะครับ ผมได้สองตัวก็ได้มาสองร้อยนะ เมื่อกี้ โอ้โห ได้หลายทางเลยครับ ช็อตนี้ พันสี่ กำไรเราที่ สองพัน แล้วนะครับ มาอีก สองร้อย ครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรา auto ไปอีกสิบทีครับผม scatter มาสองตัวก็จะได้เท่ากับจำนวน bet ที่เราเล่นนะ bet ร้อยห้าสิบ เราก็ได้มาร้อยห้าสิบครับ ต้องรอสามตัวครับ ถึงจะได้โบนัส ในร้อยห้าสิบ อ่า เดี๋ยวเราเพิ่ม bet เป็นสองร้อยครับ ก็ปั่นไปเรื่อยๆครับ โอ้โหวายมาอย่างนี้หมึก big win ครับ เสียงระฆังกระดิ่งมาแบบนี้ครับ สองพันเจ็ดร้อย ครับ อ่า comeback กลับมาเท่าทุนนะที่ สามหมื่นสี่พัน ครับ หนอนครับ โอเค แปดสิบ โอ้เสียดายครับ scatter สองตัว ก็ถือว่าเป็นเกมเล่นง่ายเกมหนึ่งนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มารอดูว่าโบนัสจะบวกเยอะหรือเปล่านะครับ หืมมาสองตัวสองตาซ้อนเลยครับ scatter โอเค พันสองครับ ตอนนี้เราลบมาประมาณสามพันนะครับ โหวายสองตัว เสียดายครับ ได้มาสองร้อย ร้อยหกสิบ ตอนนี้ติดลบมาประมาณห้าพันนะครับ ไม่เป็นไรครับ รอ comeback กลับมารอบเดียวนะ หนึ่งพันครับ สี่ร้อย auto ไปบ้างครับ ลบมาหกพันครับตอนนี้ เรายังตามหา scatter สามตัวอยู่เหมือนเดิมนะ สวยครับ สี่ร้อย วายมาสามตัวแบบนี้ได้โบนัสหมุนฟรีครับ สิบห้าครั้งนะ โอเค ถือว่าใช้ได้ครับแบบนี้ หมุนฟรี สิบห้าครั้งครับ เหลือหกครั้ง โอเค น่าจะคูณสามนะครับ พอเข้าฟีเจอร์การหมุนฟรีตรงนี้ ทุกอย่างคูณสามนะ เหลือครั้งสุดท้ายนะครับ อ่า ได้มาประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ ในการหมุนฟรีครับ ไปต่อนะ ตอนที่กลับมาเท่าทุนนะครับ ที่ สามหมื่นสี่พัน ครับ อ๋อ เราถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เราก็ลุ้นได้ทั้ง scatter สามตัวหรือ วาย สามตัวนะ ก็จะได้โบนัสทั้งคู่นะครับ ไปต่อนะครับ ถือว่ากำไรมันดีอยู่นะครับเมื่อกี้แตกทีเดียวได้หกพันกว่า ในตัวเคอ่ะ วายสองตัว สามร้อยหกสิบสองตัวกบครับ พันสองพันเอ็ด อ่าแน่นอน พันสอง อ่าได้เนี่ยครับ โอเคเลยแปดร้อยแปดสิบ ลบที่ประมาณสี่พันนะตอนนี้ อืม วาย scatter มาคู่กันครับ สี่ร้อย ยี่สิบห้าครั้งครับ auto ไป อ่า scatter สามตัวครับ เนี่ยได้โบนัสครับไปเลือกจานอาหารนะครับ เลือกจานครับ ขวาลายซ้ายดี สามพันสี่อันเดิมครับมาอีกโอ้โหสิบสี่ สามร้อยสามสิบสี่ครับ โอศูนย์จุดเก้าหก หนึ่งจุดหกสอง โอ้โหได้มาสามพันแปดครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อ่าโบนัสในเกมนี้ก็มีสองรูปแบบนะครับ คือ Y สามตัวแล้วก็ scatter สามตัวนะครับ ถ้า Y สามตัวจะได้หมุนฟรีครับ scatter สามตัวก็จะได้ไปเลือกจานอาหารแบบเมื่อกี้นะ อ่า ตอนนี้ยังตามทุนอยู่นะครับขาดทุนไปประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับ รอโบนัสอีกสักรอบสองรอบนะน่าจะ comeback ได้นะผมว่า อืม วายมาสองตัวครับต้องได้ วายสามตัวนะครับหมุนฟรีเลยสิบห้าครั้งอ้าวเสียงสัญลักษณ์มาแบบนี้แปดพันแปดร้อยครับ comeback กลับมาแล้วนะอยู่ที่สามหมื่นหกครับกำไรอยู่ที่สองพันครับ ไปต่อเรื่อยๆนะครับเป้าผมห้าพันถึงหมื่นนะ ไม่ก็เล่นให้มันได้สัก สักสี่หมื่นเนี่ยผมก็อาจจะหยุดแล้วก็ได้ครับเพราะว่ากำไรก็จะประมาณหกพันนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับมาดูกันครับ ได้อีกสามร้อยยี่สิบ โอ้ พันสองโอเคอีกสองพันครับ ผมก็จะหยุดแล้วนะดันให้มันถึง สี่หมื่นนะครับทุนสามหมื่นสี่ ปลาหมึกโอเคสี่ร้อย ไปต่อดิ โบนัสมา วายแบบนี้ได้หลายแถวเลยนะ พันสามโอเค เอาหน่อยเว้ย สองพันนิดๆครับโอ้โห ได้หลายแถวเลยครับวายมาสามตัวแบบนี้ ได้โบนัสหมุนฟรีสิบห้าครั้งครับโอเค จบโบนัสรอบนี้หวังว่าคงได้หยุดนะครับ พันหกครับช็อตแรก ช็อตที่สองได้ปลาหมึกนะครับ ได้อีกพันสามนะครับ โอ้โหวายสองแถวเลย สวย ได้มาสามพันเก้านะโบนัสโอเค หมุนฟรีเนี่ยทุกอย่างคูณสามเลยนะครับ ได้มาอีกแปดร้อยแปดสิบแปดครับ อ้าวรางวัล big win ครับแบบนี้ปั๊บสองพันสี่ดีครับ โอเค เข้าโบนัสรอบนี้ได้มาเก้าพันเอ็ดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่